ครับสวัสดีครับคันนี้เป็นอีกคันนะครับที่มาทำแอร์ไฟฟ้า ดี ซี นะครับซึ่งเป็นรถนะครับเกี่ยวกับรถเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเป็นรถนอนนะครับทำเพื่อนะครับไปแคมปิ้งสถานที่ต่างๆนะครับข้างหลังเป็นที่นอน นะครับเออมี อ่างล้างหน้านะครับมีเฟอร์นิเจอร์ นะครับที่สำหรับไว้ใช้สอยนะครับ และ ที่เพิ่มเติมมารถคันนี้มีแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตอยู่หนึ่งก้อนนะครับสองร้อยแอมป์นะครับพร้อมกับเอ่ออินเวอร์เตอร์นะครับแปลงไฟเป็นสองร้อยยี่สิบ นะครับ pure sine wave ตัวนี้นะครับ เอ่อผมได้มาติดตั้งต่อระบบ เพิ่มฟิวส์ตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ชุดแยกสายไฟเข้าไป นะครับเอ่อทำเป็นคอมแอร์ไฟฟ้านะครับทำเป็นแอร์ไฟฟ้า ดี ซี ซึ่งควบคุมด้วยชุดรีโมทตัวนี้นะครับพร้อมปุ่มปรับนะครับแล้วก็จอดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับหลังจากที่ผมได้นะครับเก็บงานตัวนี้นะครับเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะส่งงานนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับในเรื่องของการทำงานของแอร์ไฟฟ้า ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับใช้กับแบตเตอรี่ลิเธียมสองร้อยแอมป์นะครับเดี๋ยวลองเปิดทดสอบนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับแอร์เริ่มทำงานลมออกนะครับแต่ นะครับคอมแอร์และแผงคอยล์ร้อนตอนนี้ยังไม่ได้ทำงาน นะครับยังไม่ ยังไม่ได้ทำงานนะครับต้องปรับ volume ตัวนี้นะครับ ผมค่อยๆปรับ volume ขึ้นมานะครับตอนนี้มีไฟจ่ายไปที่คอมแอร์อยู่ที่สามโวลต์คอมก็ยังไม่ทำงาน คอมแอร์จะทำงาน ต่อเมื่อมี แรงดันไฟอยู่ที่ห้าโวลต์นะครับผมค่อยๆปรับขึ้นไปอยู่ที่ห้าโวลต์ นะครับ อ่าตอนนี้อยู่ที่ห้า ห้าจุดห้า นะครับ เสียงคอมแอร์ด้านล่างพร้อมแผงคอยล์ร้อนเริ่มทำงานเบาๆนะครับ เริ่มทำงานเบาๆอยู่นะครับความเย็นของ เอ่อลมแอร์ที่ออกมานะครับรู้สึกได้ว่าเย็นนะครับเย็นขึ้นมานะครับถ้าหากว่าเราใช้นอนกลางคืนนะเอ่อที่ห้าโวลต์ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะนอนได้อย่างสบายนะครับเพราะว่าลมเย็นที่ออกมานี้นะครับถือว่า ในเรื่องของการนอนกลางคืนหรือว่ากลางวันที่แดดไม่จัดสามารถที่จะอยู่ได้อย่างสบายๆนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเอ่อตอนนี้พัดลมแอร์หมุนนะครับเอ่อกระแสไฟที่ถูกใช้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอยู่ที่ประมาณกี่แอมป์นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นะครับเรามาดูนะครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับตอนนี้มีไฟอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับชุดนี้เป็นชุดแผงฟิวส์นะครับก็ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระแสนะครับที่ผมจับเข้าไว้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมปรับดูใหม่นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ ที่ศูนย์นะครับ ตอนนี้นะครับกระแสที่ ใช้นะครับณเวลานี้นะครับอยู่ที่ สิบสี่ สิบห้า แอมป์เท่านั้นนะครับสำหรับระบบ สิบสอง โวลต์ตัวนี้นะครับส่วนแผงคอยล์ร้อนอยู่ด้านนู้นนะครับ แล้วก็คอมแอร์อยู่ด้านนี้นะครับ ตอนนี้ผม ได้ทำตัวปิด นะครับ คอมแอร์นะครับเพราะว่าคอมแอร์ตัวนี้อยู่ใกล้ท่อไอเสียมากเกินไปผมก็เลยทำแผง เป็นแผ่นสังกะสีปิดเข้าไว้นะครับเพื่อไม่ให้ ไอร้อนจากท่อไอเสียนะครับมาใกล้กับคอมแอร์และแผง control มากเกินไปนะครับ นะครับตอนนี้อยู่ที่ สิบหก แอมป์เท่านั้นนะครับใน ในที่เราปรับเอ่อ volume ไว้ที่อยู่ที่ห้า ห้าโวลต์นะครับหกโวลต์นะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบตอนนี้ลมแอร์นะครับออกมาเย็นเย็นครับถือว่าเย็นเลยนะครับถ้านอนกลางคืนถือว่าหนาวนะครับหนาวเลยนะครับตรงนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเย็นดีมากนะครับสำหรับ granvia นะครับเดี๋ยวผมปรับ volume ตัวนี้นะครับเพิ่ม แรงดันไฟให้กับคอมแอร์ไฟฟ้านะครับเอาไซอยู่ที่สักแปดโวลต์ เอาสักเจ็ดโวลต์แล้วกันนะครับ แล้วเรามาดูที่ว่าเจ็ดโวลต์นะครับ กระแสที่ถูกใช้นะครับกับระบบแอร์ตัวนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะครับ คลิปแอมผมเริ่มแย่แล้วนะครับเพราะใช้งานมานานมากนะครับ นะครับอยู่ที่สามสิบเอ็ดแอมป์นะครับ เราปรับ แรงดันโวลต์นะครับอยู่ เจ็ดโวลต์นะครับ กระแสที่ถูกใช้อยู่ที่สามสิบกว่าแอมป์นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมปรับไปที่ความเร็วสูงสุดของมอเตอร์ก็คืออยู่ที่เก้าโวลต์เสียงพัดลมเริ่มหมุนดังขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ที่เก้าโวลต์หรือว่าปรับให้สุดก็อยู่ที่ประมาณเก้าโวลต์กว่าสิบโวลต์นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวลองไปดูว่าการกินกระแสของ คอมแอร์ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณห้าสิบนะครับ อยู่ที่ประมาณห้าสิบแอมป์นะครับหรือว่าอาจจะไฟเต็มๆอาจจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบหกแอมป์นะครับแต่ตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบแอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าการใช้ volume นะครับในการปรับลดกระแสการกินและการใช้งานที่ นะครับตอบโจทย์เรื่องของการนอนนะครับการนอนตอนนี้ลมแอร์ออกมาเย็นเย็นมากนะครับรถคันนี้เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เย็นสุดๆดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมชุดนี้นะเท่าที่ผมลองดูน่าจะไฟน่าจะเหลือน้อยแล้วนะครับ เอ่อโวลต์ที่ออกมามันก็หมุนก็ปรับไปตาม แรงดันที่จ่ายออกมาจากแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะครับปรับลงมาเหลืออยู่ที่เจ็ดโวลต์แปดโวลต์แล้วนะครับ ก็ นะครับเออผมลืมลืมบอกไปว่ารถคันนี้นะครับผมตัดเป็นสองช่วงนะครับก็คือช่วงหน้านะครับก็ใช้แอร์ปกติทุกอย่างใช้เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับระบบแอร์เดิมเลยนะครับก็เป็นห่วงเรื่องของเออระบบเดิมๆของรถนะครับผมถือว่ามันสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของด้านหลังผมก็ตัดช่วงนะครับก็คือในช่วงของ เอ่อตู้แอร์ด้านด้านหลังนะครับเรามาใช้ของคอมแอร์ไฟฟ้านะครับใช้งานปกติก็ได้ครับ หรือจะใช้เฉพาะตู้หลังอย่างเดียวก็ได้ใช้เฉพาะตู้หน้าอย่างเดียวก็ได้สามารถที่จะแยกกันใช้ได้ตลอดเวลานะครับสำหรับแอร์ระบบนี้นะครับในการทำนะครับก็ ก็ค่อยๆพัฒนาจากนะครับจากลองผิดลองถูกนะครับก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจน จนคิดว่าระบบนี้นะครับสามารถที่จะตอบโจทย์นะครับอะไรหลายๆอย่างที่เกิดปัญหามาแต่ครั้งก่อนๆได้นะครับถือว่าเราตอบโจทย์อะไรได้ดีพอสมควรในเรื่องของการทำงานนะครับของระบบแอร์นะครับ ดี ซี นะครับ ก็นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับศูนย์ หก ห้านะครับ แปด เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า เก้านะครับสอบถามพูดคุยได้นะครับขอบคุณนะครับ